สบายดีพี่น้อง <coughs> โอ้คอแห้งคอแหบคอแหบแห้งคอแหบ ฮะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนกูถ่ายคลิปกันเลย
โอ้
อ่ะมื้อนี้อยู่สัปเหร่อให้เอาละครับ ไปฮอดไซแล้วมาไซแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
โอ้ลูกน้องหลายครับลูกน้องหลายมื้อนี้
ขอบคุณหลายๆครับ
ได้ข้าวโพดมาฝากครับเก็บได้น้ำทางนะ
โอ้
มาพี่ มาถ่ายคลิปกับมาได้มาถ่ายได้ซื้อ
มึงอย่าฝากไว้มึงอย่าฝากไว้
เดี๋ยวสิจมครับต่อมาเนี่ยมาฝากมาตอนพร้อม
ฝนตกยางแห้งบ่มันจะโลด
มาแห้งมาได้เลยหรอป้า เออข้าวโพดเจ้าของ ต้มมากว่ากันต้มแล้วก็
ไม่ต้น
มื้อนี้เพิ่นกะ เอ้ยตอง หินมืออื่นเด้อจะเศร้ายังหน่อย
เท่าไหน
เศร้าซ้ำเจ้าเศร้าได้เลย
ก็8 โมงเนาะ ลงโง่เปิด
มื้อนี้กะ หินเขาจะเอาหินเกตอันมุตัน280ไหม
หินเกต ผมว่าราคาเท่าไหร่บาท
เพิ่นว่า25,000เหมามาเลยเพิ่นว่า เดี๋ยวจะเฮาสิจัดให้
ก็ได้แค่ของพวง
มันสิต้องได้ใส่6ล้อไปนำเพราะว่า มันมีหม่องเขาบ่ได้มันเป็นโรงครัวมันเอา6ล้อเขา เบิ่งพี่น้องมันสิเข้าได้บ่
เอาไว้แล้วมันมือ
ช็อตเด็ดบ่ดิช็อตเด็ดบ่ดิ จวดครับจวด ยังวะ กากบาท ยังเท่ากันกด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 อยู่
ว่าไง
มากระบาดต้มข้าวต้มโอ๊ตต้มข้าวโพดแล้วก็มา
เอามือกูไปล้าง
เอามีดมาเดียวว่าทำเนาะ
โอ้ยเปิดแล้วปีเนี่ย ยังอยู่ห้องสองน่ะ
เดี๋ยวออกไปรุ่น ล้างมือก่อนไหม
เอามาให้มันแล้ว เอามือนี้เบิ่งกันสิไหว้สายแล้วพี่น้องจักเพิ่นสิไหว้จังไดสัปเหร่อกับบ่ฮู้กัน
เข้าได้
เบิ่งตาหูดูตาปากครับ เบิ่งตาตาครับหูก็ฟังไป ข่อยบอกจะได้เจ้าก็เสียรถข่อยบ่มีความรู้ดอกของหมู่นี่ จักก็สิไหว้หน้าตัวใดเดินหน้าตัวใดไปทางหลังตัวใดไปทางหลังไปทางหน้าแล้วเจ้าจะมาฟังสออุดมวิจารณ์เอาก็แล้วกัน อันนั้นข่อยบ่ฮู้ดอก แต่ว่าอันมื้อนี้ข่อยมาทายก่อน ถือว่าเขาบ่อยู่มื้อนี้เขาได้เปรียบ กราบไหว้สายด้วยสร้างนะครับสร้างเจจิดังครับของภาคอีสานครับ ผู้ใดเนี่ยบักสันหาบ่ ไหว้สายครับไหว้สาย ไอ้สาเนาะเอาดินเหนียวมาใส่เงี้ยนเนาะ
อ๋อ ดูพูดหน่อยหมดแล้ว
มื้อนี้ก็ <coughs> สัปเหร่อก็เสียงแหบแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเว้าบ่ค่อยได้ยินก็ ขออภัยด้วยเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า
ไทยน้ำมันเกียร์เรียบร้อยแล้วครับ
ได้ยินเสียงคอยปรับปรุงแหน่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ยเสียงแหบครับ
ไทยน้ำมันเกียร์เรียบร้อยแล้ว
น้ำมันเคียงกับเปลี่ยนแล้วครับ เหลือแต่สตาร์ทแล้วพี่น้องตอนนี้ เป็นไดพี่น้องเป็นไดคือบ่
ไปเลยผมใส่กับคุณใส่นี่ พูดไป
สร้างไว้สายโดยสร้างนุ่นบ่ สร้างนุ่นไว้สายเองนะครับมัน
คนเยอะอยู่ไม่กลัวหรอก เดี๋ยวยกเลย ดูโก้ก็มี ดูรถตู้มาไงหนู ตู้ได้จอดข้างหน้าเลย
สร้างนุ่นไว้สายเองครับ
เดี๋ยวว่านะเดี๋ยวเข้ามาให้ดูเรื่องจะว่าอีกแหละ
เป็นได้สร้างคือบ่ครับ
คือ
ความรู้เราบ่ต้องถามครับเราม่วนอย่างเดียวมัน
ไม่ต้อง
สายใดบ่ฮู้ดอกครับ
ใส่อย่างเดียว
เอาแค่อย่างเดียวครับรอถ้าสออุดมมาวิจารณ์เอาถ้าเจ้าอยากรู้ว่าอันใดเป็นจั่งใด จักข้อยเว้าไปก็บ่ฮู้ดอก
มันคงโจคือแท้มันก็ใส่จากนี้มันก็รูดมากกระเด็ดตัว
เออ
เฮ้ยอันนี้ใช้ยังวะ
เออหนีบดัก
ใช้บวกไหม
ฮะ
ใช้บวก ใช้บวกเขาต้องเปลี่ยนเขาต้องไล่เอาสายนี้มา
นะ
ใช่ไหมล่ะ ว่าสายบวกใส่บวก สายเดียวแค่นั้น
ไปหม้อไอ้เพิ่นบ่
นะ
ไล่ไปบ่
มึงใส่กระดูกงูให้เรา
ไปหาเพื่อนอันนี้ ทั้งนุ่มเลย นี่เรามี
โอ้เดี๋ยวถามเรา
เดี๋ยว น้ำมันเขา แล้วเขาจะว่า แล้วอยากหนานนะเพราะว่า
นั่นมันค่าไม่เลย มันค่าผลิตไม่เลย
เปิดประตูหลังออกมือด้วย
มีแล้วมีแต่ดิน
แล้วก็รถมันได้ยับบ่อยเขาจะน้อยเราแอบนะ
เออมึงดูบอกเขาบ้านมึงน่ะ
โอ้ยว่าหลังเขาเว้ย
เดี๋ยวก็ได้สตาร์ทเครื่องแล้วครับ อีกบ่โดนครับ <coughs> มื้อนี้จะได้สตาร์ทเครื่องบ่ไอ้ตอง มื้อนี้ได้สตาร์ทเครื่องบ่
รอหยัง
ฮะ
พ่อมันได้เลยนี่
แม่นเหรอ เอาเดี๋ยวฟังเสียงสตาร์ทเครื่องครับ
ว้ามีดึงโล่ขึ้นมาได้เลยว่ะ
ค่อยตายค่อยตายมา
โอ้พอถือเมื่อกี้เล่นอยู่เด้อลุงเหรอมึนๆก็ขึ้นมาได้นี่ ฮัลลุง
เอาพอ
คันอยู่อันนั่นก็เข้ามาได้คือกัน
ไปบ่หมดเด้นี่รถตู้คันหนึง
เดี๋ยวทางตั้งหนัก
12 ล้อนี่
รถรางเปลี่ยนตรงนี้
เสียค่าลากอาชีพให้เราบ่
ฮะ
ไอ้ดงงู
ไอ้ดมบ่อยู่
เอ็มเลย
ไปสุรินทร์
ที่ไปหยัง
ไปแตะเช้า ได้อันเด้
ผ่านแล้วแก
เสียอัน
ผ่านแล้ว ผ่านแล้วเจอซ็อกเกอร์อย่างสิ้นเนาะ
มื้อนี้อั่นซอดมบ่อยู่กะครับเหลือทายแทนบ่เป็นหยังครับ เฮาบ่เป็นสายวิจารณ์ครับ เฮาฮู้แล้วก็เว้าไปตามนั่นแหละครับ
ไปยังไงน่ะ
เอาบอกดีกว่า
มึงเรียนไว้มึงนนมึงเรียนไว้
ลองเลยบ่เอาร่มใส่เลยบ่
ต้องวะ กูตายว่าจะกินกระปุ่นตัวร่มแล้วเดี๋ยว
กระปุ่นเบิดแล้ว
ลำกวนกูซ้ำ
โอ้ยยัดค่ายัดค่า
คนเล่งแล้ว
มันจะกินจะมาไหมน่าไปจะไปมานั่งเว่าด้วยนี่
บ่อัน ผู้นึงค่าตัวร่มอยู่เนาะ
นั่นไหนเหลียวไปเป็นยำก้อนมันอีกอยู่
เฮ้ยกูเรียนมีพุ่งกันเลย
ต่ออยากได้ว่าเอาต่อ
เพิ่นกำลัง
เอาต่อ
ปัดกี
แกะ แกะ แกะถือ
เฮ็ดหยัง
ใหญ่เนาะ
เอาหิน38นะ
หินหยังหิน38
หินเขาหิน38มันมา
บ่ฮู้แล้วจักสิหิน39 38 30แล้ว
ไปเนาะนั่นละ
หินเกตนั่นล่ะ
นั่นละ
เขาว่าหินใหญ่มันจังบ่เจ็บตีน
จับกองน้ำ
เออหินน้อย เขาว่ามันแพงเด้อล่ะสร้าง25,000แหละส่ำใดก็เอามาโลด
สองพวงคนเดียว
เอา ลองดูป่ะ ไปเอาพูดเปิดลมหน่อย ไป
จะได้
คันไหนเบิร์ด ไม่ได้คันนี้ไว้นั่นแหละ ก็เนี่ยคันนี้
หีหมูไปเมืองบ่
เดี๋ยววันนี้มา
มา
เสืออะไร ก็ประมาณ
เดี๋ยวสิมาได้เสียบด้วยแก้วเอ้ย มึงกำลังโคกขาย
เพิ่นล้นอีหยัง
เบา
ไปยัง
ๆพอ ตรงนี้หัว
นี่
เปิดมาก่อนเปิดมาก่อน
นี่ หัวอยู่นี่
เดี๋ยวไป
ไอ้ไงเดี๋ยวนะ
หูมาท่านขันเนาะ
ไล่ไม่ก่อน
แก้ว
ไล่ไม่ก่อนมัน
สายบ่ทันได้คันอยู่เอาล่มเติมเหรอ
เขาจะหัวเนาะ